อันนี้เป็นเรื่องของธรรมดาของกายที่นั่งนานๆย่อมเกิดความมึนชาขึ้นมา ถ้ารู้สึกเจ็บปวดหรือชาขึ้นมาแล้วเราหยุดเปลี่ยนอิริยาบถ สมาธิเป็นกิริยาของจิต เรากำหนดจิตอย่างเดียว ยืนเดินนั่งนอนเป็นแต่เพียงการเปลี่ยนอิริยาบถ เป็นการบริหารร่างกายตามหลักสุขภาพพลานามัย ซึ่งผู้ที่เรียนมาทางฝ่ายหมอย่อมเข้าใจอยู่แล้ว แล้วทีนี้เราจะนั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้จิตสมาธิเป็นกิริยาของจิตอย่างเดียว การยืนเดินนั่งนอนเราแสดงท่าประกอบเท่านั้น นั่งขัดสมาธิก็เรียกว่านั่งสมาธิเดินจงกรมเรียกว่าเดินสมาธิยืนกำหนดจิตเรียกว่ายืนทำสมาธินอนกำหนดจิตเรียกว่านอนทำสมาธิ ถ้าพยายามทำสมาธิในท่านอนมากๆได้ยิ่งเป็นการดี ถ้าท่านผู้ใดกำหนดจิตทำสมาธิในเวลานอนได้ ถ้านอนลงไปแล้วกำหนดจิตพิจารณาอารมณ์อะไรก็ได้ที่เราจะยกมาเป็นเครื่องพิจารณาพิจารณาไปจนกระทั่งนอนหลับพอหลับแล้วสมาธิจะเกิดขึ้นในขณะที่นอนหลับ เมื่อสมาธิเกิดขึ้นในขณะที่นอนหลับกายเราก็จะเบาจิตเราก็จะเบาเป็นการพักผ่อนอย่างที่มีประโยชน์ที่สุดแต่ความรู้สึกนั้นอาจจะนึกว่าคืนนี้เรานอนไม่หลับทั้งคืนเพราะจิตมันตื่น สมาธิคือการนอนหลับอาการที่จิตก้าวลงสู่สมาธิในขั้นแรกคือ การนอนหลับ พอนอนหลับสนิทแล้วสติมันตื่นขึ้นภายใน กลายเป็นสมาธิ การทำสมาธิในเวลานอนนี่รู้สึกว่าจะง่ายกว่าในขณะที่นั่ง พยายามทำทำทำบ่อยๆภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธหรือพิจารณาอะไรก็ตามมันช่วยให้เรานอนหลับเร็วขึ้น ในเมื่อหลับเร็วขึ้นเราก็ทำกันอยู่บ่อยๆจนกระทั่งจิตมันชำนิชำนาญแล้วภายหลังความหลับมันจะกลายเป็นสมาธิขึ้นมาเอง อยู่ที่การพยายามอย่างเดียว วิธีทำสมาธิดังที่ อาตมาได้เสนอแนะไปเนี่ย ได้ทดสอบมาแล้ว สำหรับท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยที่ท่านตั้งใจทำจริง ในที่นี่ในโรงพยาบาลนี่ก็มีท่านบางท่านไปเล่าให้ฟังเหมือนกัน ท่านภาวนาพุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังมันก็ไม่ได้ผล ภายหลังท่านมาเปลี่ยนเป็นว่าวิตกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วเอาสิ่งนั้นมาพิจารณา แม้เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับธรรมะก็ตาม ท่านสามารถทำจิตให้สงบมีปีติมีความสุขขึ้นมาได้ แล้วภายหลังก็ไปถามพระ ภาวนาพุทโธท่านก็บอกว่าทำอย่างนั้นไม่ถูกอย่างของอาตมานี่ถึงจะถูก ไปถามยุบหนอพองหนอก็โอ้ยอันนั้นมันทางโค้งมันไม่ตรง ของอาตมานี่สำเร็จเร็ว ไปถามที่ สัมมาอรหัง ก็ไปแนะนำให้ไปสร้างดวงแก้วดวงแหวน พร้อมก็ทำไม่ได้ แล้วมันมีข้อสงสัยขึ้นมาว่าทำไมพระจึงรู้ไม่เหมือนกัน ท่านผู้นั้นไปถามว่าทำไมพระจึงรู้ไม่เหมือนกัน ในเมื่อทำสมาธิเกิดภูมิความรู้ขึ้นมาแล้วพระรู้แตกต่างกันก็แสดงว่าธรรมะไม่จริงสิ สมาธิก็ไม่จริงคนปฏิบัติจึงรู้ต่างกันเห็นต่างกัน หลวงพ่อก็เลยไม่รู้จะว่าอย่างไรก็เลยตอบท่านผู้นั้นไปว่าพระที่ท่านไปถามนั่นภาวนาไม่เป็น เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปท่านไม่ต้องไปเชื่อใครแล้วสมาธิของท่านที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นสมาธิที่วิเศษที่สุด นักสังคมนักธุรกิจนักการงานนักวิชาการทั้งหลายทั้งปวงนี่ถ้าปฏิบัติได้อย่างท่านนี่วิเศษที่สุดเลย สมาธิอันนี้จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่การสร้างโลกให้เจริญ ไอ้พวกที่นั่งหลับตาไม่เอาไหนมองมาข้างนอกมีแต่อุปสรรคขัดขวางนั่นแหละ สมาธิแบบนั้นจะทำให้โลกเสื่อมอย่าไปเอาเป็นตัวอย่างเลยเพราะฉะนั้นเอาเรื่องปัจจุบันเนี่ยที่เรารับผิดชอบอยู่เนี่ย วิชาที่เรียนมาอะไรก็ได้วิชาพยาบาลวิชาแพทย์ใครเคยผ่าตัด วิจัยร่างกายของซากศพอะไรต่างๆเนี่ยเอาสิ่งนั้นมาพิจารณา ถ้าพิจารณาเรื่องของกายก็เรียกว่ากายคตาสติ พระเจ้าพระสงฆ์ท่านว่าพิจารณาหัตถยังหัวใจอะไรปัปผาสังปอดมุนีท่านไม่ได้รู้ได้เห็นอย่างพวกท่านหรอก พวกท่านเป็นคุณหมอนี่เอาหัวใจเอาปอดเอาตับไตไส้พุงมาผ่ามาวิจัยกันจนกระทั่งว่าเส้นเล็กเส้นน้อยมันอยู่ที่ไหนอย่างไรท่านรู้ละเอียดกว่าพระ แม้แต่หลับตาปั๊บลงไปเดี๋ยวนี้ก็มองเห็นแล้ว สิ่งใดที่มองเห็นแล้วก็เพ่งจิตมองดูพิจารณาในสิ่งนั้นให้มันละเอียดลงไปจนกระทั่งจิตมันคล่องต่อการพิจารณา แล้วมันจะได้ผลขึ้นมาเอง ไอ้เรื่องธรรมะที่ท่านเขียนไว้ในพระอภิธรรมว่าจิต128จิต89ดวง121ดวง โลภะมูล8โทสะมูล2โมหะมูล2อะไรมูลนี่อย่าไปไล่อย่าไปนับมัน เอากันแต่เพียงแค่ว่าอารมณ์รูปมันผ่านเข้ามาทางตานี่เราจะไม่ให้รูปกบฏขยี้หัวใจเราได้อย่างไร เสียงที่มาในหูนี่ เราจะป้องกันอย่างไรจะไม่ให้มันเป็นโจรขโมยความปกติของจิตของเราได้เอากันที่ตรงนี้ แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันมีชื่ออะไรก็ช่าง แก้ไขปัญหาหัวใจของเราให้มีความสุขความสบายแต่ทำงานได้สะดวกคล่องแคล่ว นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด การรู้ที่จะไปนับอันนั้นมีเท่านั้นอันนี้มีเท่านี้ ถ้าอย่างมีอาชีพเทศกินเครื่องกันอย่างอาตพอที่จะไปท่องหน่อย <laughs> อย่างพวกท่านที่จะไปสนใจเลย เอากันแต่เพียงว่าให้มันรู้เท่าทันเหตุการณ์ทั้งภายนอกและภายในก็ใช้ได้แล้ว
ปัญหาต่อไป ที่ทำสมาธิแล้วต้องทำงานในโลกได้แต่ขณะกำลัง ศึกษาอยู่นั้นถ้ามีโอกาสได้วิเวกโดย ละการงานชั่วคราว จะทำให้ศึกษาได้ผลเร็วขึ้นกว่าการศึกษา ไปทำงานในข้อนี้จริงหรือไม่ อันนี้อาตมาจะขอเล่าเรื่องในสมัยที่เป็นนักเรียน ทำสมาธิในขณะที่เป็นนักเรียน พอเลิกจากโรงเรียนแล้วเวลาทำสมาธิไหว้พระสวดมนต์เสร็จ ไม่ได้บริกรรมภาวนาอย่างที่ว่า เอาบทเรียนที่เราเรียนผ่านมาในวันนั้นมาคิดมาพิจารณาทีนี้ถ้าสิ่งใดที่เราคิดไม่ออก เราก็จดบันทึกเอาไว้ แล้วก็คิดอันใหม่ต่อไป อาตมาเคยปฏิบัติแบบนี้ในขณะที่ศึกษาอยู่ แล้วก็บางครั้งสามารถที่ทำให้จิตเป็นสมาธิได้เหมือนกัน เป็นสมาธิได้จนขนาดที่ว่า ก่อนหน้าวันจะสอบ เกิดนิมิตขึ้นมาได้เห็นได้รู้ข้อสอบขึ้นมา ตอนสอบปริญญาประโยค3เนี่ยได้ข้อสอบชา คือวิชาแปลและวิชาสัมพันธ์ เพราะอาศัยการทำสมาธิ ทีนี้ การทำสมาธิ ในขณะที่ศึกษาอยู่นี่เราก็เอาหลักวิชาการของเรานั่นแหละมาเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน เช่นอย่างสมมติว่าเราจะเรียนวิชาอะไรในวันนี้ พอเลิกจากโรงเรียนมาแล้วเวลาเราหาที่สงบ เวลาค่ำคืนมาหลังจากอ่านหนังสือดูหนังสือแล้ว หรือเราจะเอาเรื่องที่เราอ่านหนังสือดูหนังสือในวันนั้น มากำหนดคิดพิจารณาตามที่เราได้อ่านได้เรียนมา เอาหลักวิชาการของเรามาเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน ก็เป็นการปฏิบัติกรรมฐานเหมือนกัน ได้ผลดี ถ้าหากว่าถือโอกาสเวลาว่างๆจากการเรียน เช่นโรงเรียนปิดเทอม จะถือโอกาสไปบวชหรือว่าจะไม่บวชก็ตามไปหาที่สงบวิเวกที่มีครูบาอาจารย์แนะนำ จะไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ก็จะทำให้เกิดผลดีขึ้น ถ้าจริง อะไรนี่ ทางราชการควรจะให้ข้าราชการ เพิ่มปฏิบัติธรรม มีโอกาส ลาราชการสัก1 ปี 2 ปี ไปปฏิบัติจริงๆจนได้ผล ระยะหนึ่งแล้วจึงค่อยกลับมาสังคมหลวงพ่อจะเห็นด้วยไหมอันนี้ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่า เราอยู่ในสังคมก็เอาสังคมนั่นแหละเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน ถ้าเราจะพิจารณาสังคมในแง่พระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็มีสิ่งที่จะพิจารณากันได้ตลอด แม้แต่เพื่อนฝูงในสังคมของเราแสดงกิริยามารยาทคำพูดคำจาอะไรต่างๆออกมาคนละรูปแบบซึ่งไม่ตรงกัน มันก็ จนกระทั่งนิสัยใจคอที่แสดงออกมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงก็คืออนิจจังไม่เที่ยง บางสิ่งบางอย่างเราทำอะไรไม่สมประสงค์ มันก็เป็นลักษณะของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกัน เรากำหนดเอาสถานการณ์ในสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนี่แหละเป็นอารมณ์ของกรรมฐานให้มันรู้เท่าทันเหตุการณ์ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หรือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีการปรากฏขึ้นทรงตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่งในที่สุดต้องสลายตัว แม้แต่ตัวเราเองเกิดมาแล้วเราเจริญเติบโตมาจนกระทั่งแก่ทั้งเฒ่าชราแล้วก็ในที่สุดมันก็ต้อง สลายตัวคือตายไป กำหนดเอาสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ของกรรมฐาน อย่าไปถึงกับขนาดทิ้งการทิ้งงานเลย ขอให้หลวงพ่อช่วยอธิบายเรื่อง การปลงอายุสังขาร ของพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าท่านปลงอายุสังขารของท่าน ตั้งแต่ก่อนที่ท่าน ยังไม่ได้สัมพระอริยเจ้า คือท่านปลงหมดแล้วปลงก็คือปล่อยวาง ปล่อยวางความถือว่ากายทั้งสิ้นเป็นตัวเป็นตนสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นตัวเป็นตนอะไรทำนองนี้ แต่การปลงอายุสังขารของพระอริยเจ้าตามคำถามนี้ หมายถึงการที่พระอริยเจ้าท่านกำหนดพิจารณาดู ความสิ้นแห่งอายุไขของท่าน ว่าท่านจะมีชีวิตไปถึงวันไหนเวลาไหน แล้วท่านก็ประกาศออกมาว่า เราจะถึงกำหนดเวลาที่จะสิ้นแล้ว บางทีบางท่านอาจจะบอกว่า วันนั้นเวลาเท่านั้น เราก็จะไปแล้วอะไรทำนองนี้ อย่างมีเพื่อนสหธรรมิก รุ่นอาจารย์ท่านหนึ่ง เมื่อก่อนนี้เคยบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดสัปทุม ชื่อสามเณรประไม เวลาท่านจะสิ้นใจท่านบอกว่า ให้คอยดูเข็มนาฬิกานะ ถ้าเข็มนาฬิกามาถึงเลขตัวนี้ผมจะไปแล้ว ทีนี้เพื่อนฝูงก็นั่งจ้องคอยสังเกตดูอยู่ พอเข็มนาฬิกาเดินไปถึงเลขตัวนี้พับ เณรประไมก็ขาดใจพอดี อันนี้คือการลักษณะของการปลงอายุสังขาร คือกำหนดเวลาตายนั่นเอง นี่ปัญหานี่ <coughs> อีกปัญหาหนึ่ง ได้ทราบว่าพระคุณเจ้าอยู่วัดปทุมวนาราม ผมได้มีหนังสือธรรมานุวัตร เนี่ยสามเณรประไมเนี่ยเป็นเจ้าของหนังสือธรรมานุวัตร กับศาสนวิถี ของท่านสามเณรศรีลาประไมกาลเนตร เข้าใจว่าพระเดชพระคุณคงจะรู้จัก ขอถามว่าหนังสือสองเรื่องนี้ เป็นแบบศึกษาได้ไหม หนังสือศาสนาวิถีนี่ ยังไม่เคยเห็น แต่เคยได้อ่านหนังสือธรรมานุวัตร และอาตมาถือว่าเป็นหลักการปฏิบัติใช้เป็นหลักวิชาการปฏิบัติที่ทันสมัยที่สุด สำหรับหนังสือเล่มนี้ นี่ดูมันที่มหามกุฏคงจะมี ตอนหลังๆนี่เขาก็พิมพ์ขายจำหน่ายกันอยู่ หนังสือเล่มนี้เป็นที่ปรึกษาได้เป็นอย่างดี ปัญหาต่อไป ในการพูดความจริงแต่เป็น เรื่องการประพฤติไม่ดีของผู้อื่น โดยกล่าวลับหลัง ถือว่าเป็น ทุวาจาหรือไม่ อันนี้ได้ในคำว่า ปิสุณวาจา ส่อเสียดยุยง เราพูดความจริงแต่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดและแตกสามัคคีกัน ถือว่าเป็นวจีทุจริต แม้จะเป็นความจริงก็ตาม ความจริงบางอย่าง ถ้าเราพิจารณาแล้วไม่ควรพูดก็อย่าพูด ถ้าพูดไปแล้วจะทำให้เขาทะเลาะกัน เป็นวจีทุจริต เป็นการส่อเสียดยุยง สองการฝึกสมาธิต้องนั่งขัดสมาธิอย่างเดียวหรือไม่ไม่จำเป็น นอกจากเราจะทำเป็นวิธีการเพื่อแสดงความเคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ถ้าเรานอนสมาธิ ก่อนจะหลับโดยทำให้เราหลับง่ายเข้า ถือเป็นสมาธิหรือไม่ถือเป็นสมาธิเหมือนกัน อันนี้ดีที่สุดถ้าฝึกทำสมาธิเวลานอน ถ้านอนหลับลงไปแล้วจิตเกิดเป็นสมาธิในเวลานอน สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตจะดีมากขึ้น ข้อ3ถ้าไม่ทำบุญตักบาตรบ่อยๆไม่ฟังธรรม แต่เรามีจิตเมตตาอยากช่วยเหลือผู้อื่น และทำใจให้สงบได้ถือเป็นการทำบุญด้วยหรือไม่ อันนี้เป็นการถือเป็นการทำดี การทำบุญตักบาตรบ่อยๆการฟังธรรมบ่อยๆเป็นการฝึกนิสัยของเราให้เกิดมีใจบุญใจกุศลใจศรัทธา แต่ถ้าเรามีจิตเมตตาและมีจิตเป็นใจ มีใจเป็นใจบุญอยู่แล้ว เราจะทำบุญตักบาตรฟังธรรมตามโอกาส ที่เราสามารถจะทำได้ก็ได้ไม่ต้องถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องทำ แต่ทำได้เป็นการดีเป็นเพื่อการเพิ่มบุญเพิ่มกุศล ทำใจให้สงบได้ถ้าทำใจให้สงบได้มันก็เป็นยอดบุญแล้ว ปัญหาต่อไปขณะนั่งสมาธิมีภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นจะทราบได้อย่างไรว่าสิ่งนั้นภาพนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือนึกคิดขึ้นเอง เช่นครั้งหนึ่งขณะนั่งสมาธิมีคนรู้ จากที่ตายไปแล้วมาปรากฏทั้งเคยนึกถึงเขามาก่อน อยากทราบว่าภาพนี้เป็นจริงหรือไม่ถ้าจริงเกิดขึ้นได้อย่างไร ภาพนี้เป็นทั้งจริงและไม่จริง ถ้าหากว่านิมิตนั้นในเมื่อเกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงก็เป็นเรื่องความจริง แต่ถ้านิมิตเกิดขึ้นแล้วมันไม่จริงก็ไม่จริง อันนี้สุดแท้แต่จิตของเราจะปรุงเป็นมโนภาพขึ้นมา ถ้าหากว่าจิตของเรามีความมั่นคงเพียงพอมีสติสัมปชัญญะเพียงพอ นิมิตที่เกิดขึ้นนั้นมันก็เป็นความจริง แต่ส่วนมากภาพนิมิตในขั้นต้นๆนี่มันจะเกิดขึ้นในระยะที่ เราบริกรรมภาวนาแล้วรู้สึกว่าจิตมันเคลิ้มเคลิ้มเกิดสว่างจิตมันลอยเคว้งคว้างสติสัมปชัญญะยังไม่สมบูรณ์พอ กระแสจิตส่งออกไปข้างนอกแล้วก็เกิดภาพนิมิตต่างๆขึ้นมา อันนี้ให้ทำความเข้าใจว่าเป็นมโนภาพ เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งสำคัญมั่นหมายว่าเป็นความจริง ถือว่าเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติเป็นอารมณ์อันหนึ่ง เราอาจจะกำหนดรู้ภาพนิมิตนั้นเอาเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ แล้วภาพนิมิตนั้นอาจจะแสดงให้เรารู้เห็นในแง่กรรมฐานอสุภกรรมฐานเป็นต้นก็ได้ ปัญหาต่อไป ดิฉันเคยไปที่สำนัก ปฏิบัติธรรม ของฝ่ายมหายานแห่งหนึ่ง สถานที่ของเขาสะอาดมากผู้ที่ไป จะพยายามช่วยกันทำความสะอาดอย่างดี ทั้งที่สะอาดอยู่แล้วก็ยังช่วยกันทำอยู่อีกทั้งนี้เพราะเขาสอนว่าการช่วยกันทำความสะอาดนั้นเป็นการรับใช้พระได้บุญมาก การทำความสะอาดเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่ง เช่นอย่างพระสงฆ์ต้องมีการทำความสะอาดวัด อย่างที่วัดพอบ่าย 3 โมงก็ถือไม้กวาดคนละอันละอันกวาดทุกวันทุกวันแม้ว่าวัดมันจะสะอาดอยู่ก็ต้องกวาดกวาดเป็นกิจวัตรประจำวัน ถือเป็นการชำระศีลของตนเองให้บริสุทธิ์ อย่างหนึ่ง ประกอบกับการปฏิบัติ แล้วเป็นการออกกำลังกายไปในตัว ข้อสองทางฝ่ายพุทธของเรา ไม่ทราบว่ามีสอนไว้แบบนี้หรือไม่ ดิฉันอยาก ให้วัดของเราสะอาดกว่านี้โดยทั่วไป อันนี้เป็นข้อวัดที่พระพุทธเจ้าสอนไว้โดยตรง วัดที่จะพึงปฏิบัติมีอาจาริยวัตรอุปชายวัตรอารามิกวัตรหมายถึงทำความสะอาด แล้วก็ ภัตตัคควัตร ทำความสะอาดโรงฉัน เวชกุฏิวัตรทำความสะอาดในส้วมในฐาน สมัยพุทธกาลนี่ ส้วมของพระฐานของพระพุทธเจ้านี่ สามเณรหุนไปรักษาความสะอาดเช็ดถูอย่างดีแล้วก็เอาดอกไม้ไปโปรยเอาไว้ อันนี้เป็นหน้าที่ เรื่องการบริหารกายการทำความสะอาดสถานที่พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างละเอียดละออทีเดียว ถ้าหาก เราจะพิจารณาถึงหลักรักษาสุขภาพอนามัย ในวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนไว้อย่างละเอียด แต่พระสงฆ์ทั้งหลายท่านศึกษาวินัยเพียงแค่ว่าทำอย่างนี้เป็นอาบัติอย่างนั้น วัตถุประสงค์ของการ บัญญัติวินัยข้อนั้นๆน่ะท่านไม่ค่อยจะได้คำนึงถึง เช่นอย่างท่านสอนว่าพระภิกษุเข้าไปทำกิจ ในส้วม พอเสร็จแล้วต้องล้างด้วยน้ำ ก่อนที่จะเข้าไปนี่ให้กวาดซะก่อน ทำไมจึงให้กวาดเสียก่อน ที่ให้กวาดเสียก่อนนั้นก็เป็นการตรวจตราดูว่าอาจจะมีสัตว์มีพิษมีอะไรอยู่ในนั้นด้วยหรืออาจจะมีเศษไม้เศษไร่ที่จะปักตำเอา ทีนี้พอทำธุรกิจเสร็จแล้ว เช็ดแล้วก็ล้างด้วยน้ำ ล้างด้วยน้ำเสร็จแล้วต้องเช็ดด้วยผ้าให้แห้ง ถ้ายังปล่อยให้น้ำเหลือติดอยู่ ต้องอาบัติทุกกฎทุกหยดน้ำ ท่านสอนไว้อย่างนี้ ทีนี้ ทั้งนี้เพื่ออะไรเพื่อรักษาสุขภาพอนามัย ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ภาชนะที่ใส่น้ำฉันข้าวเวลาเช้าเนี่ย ต้องล้างต้องขัดให้สะอาดจนหมดกลิ่นคาว กลิ่นอาหารติดอยู่ไม่ได้ แต่พระภิกษุส่วนมากท่านจะเข้าใจว่าการรักษาเช่นนี้เพื่อไม่ให้มีเศษอาหารติดอยู่ เมื่อไปใส่น้ำฉันตอนบ่ายจะไม่เป็นอาบัติปาจิตตีเพราะวิกาลโภชนะท่านเข้าใจกันอย่างนี้ แต่แท้ที่จริงนั้นเพื่อชำระสิ่งโสโครก สิ่งสกปรกโสโครกหมักหมมไว้นานมันอาจจะเกิดบูดเน่า พอใส่น้ำดื่มลงไปทำให้ท้องเสียเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ข้อต่อไป โลกกับเพื่อนป้ายอริยะอยู่พระอริยะอยู่บ่อยๆและพระอริยะหลายองค์ถามลูกถึง การไม่เรียนปฏิบัติการไปเรียนปฏิบัติธรรมมาจากที่ไหน ทั้งๆที่ลูกกับพระอริยะไม่รู้จักกันมาก่อน ลูก สงสัยว่า ท่านทราบได้อย่างไร และลูกก็อ่านไม่ค่อยออก และทำไมท่านถึงถามคนอื่นท่านจึงไม่ถามคนอื่นๆ อันนี้จะว่าท่านรู้ ก็ไม่เชิงจะว่าไม่รู้ก็ไม่เชิง อย่างบางที อาตมาเวลามีคนไปนั่งถามปัญหามากๆขี้เกียจรอให้เขาตอบขี้เกียจรอให้เขาถามก็อธิบายโปรดไปจนจบเรื่อง พอเสร็จแล้วถามว่าใครมีปัญหาสงสัยอะไรอีก เขาก็บอกว่าหลวงพ่อแก้ไปหมดแล้วหลวงพ่อช่างรู้จิตรู้ใจ แต่ความจริงไม่รู้หรอกปัญหาเรื่องจิตใจนี่มันปัญหาเกี่ยวกับภูมิจิตภูมิใจนี่มัน เชื่อมโยงกันเหมือนลูกโซ่ พูดไปตรงไหนมันก็ตรงไปหมด ที่ว่าพระอริยะท่านรู้ได้อย่างไรอันนี้มันใกล้ๆกับว่ามีความรู้สึกชนิดหนึ่งไปเตือนท่าน ให้ท่านอยากจะพูดอย่างนั้น แต่ความจริงโดยตรงโดยทางตรงแล้วท่านไม่รู้หรอก ปัญหาต่อไปฝึกสมาธิอยู่2 ปีนิสัยก็เปลี่ยน คือชอบอยู่ลำพังอ่านหนังสือธรรมะอาการอย่างนี้ คือกำลังจะเป็นบ้าใช่ไหม การทำสมาธิในขั้นต้นๆในเมื่อจิตรู้สึกสงบลงไปบ้าง จิตมันติดความสงบ มันชอบจะอยู่เงียบๆคนเดียว เป็นเรื่องของธรรมดา อันนี้ไม่กำลังจะเป็นบ้าหรอกเป็นธรรมชาติของจิตสงบมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ในตอนต้นๆนี่มันสงบแล้วมันจะจ้องเข้ามาภายในตัวนี่มันไม่ออกไปข้างนอกตอนนี้มันยังไม่มีปัญญาแตกฉาน ต่อเมื่อมันมีปัญญาแตกฉานรู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆแล้ว มันจะออกไปมองอยู่ข้างนอก เรื่องของข้างนอกนี่จิตในขั้นวิปัสสนากรรมฐานนี่มันจะรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้วุ่นวาย มันเป็นเรื่องที่น่าศึกษาให้รู้ข้อเท็จจริง เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสภาวะธรรมเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติทำให้จิตรู้ซึ้งเห็นจริงลงไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น ในขั้นนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนี้ซะก่อน จิตสติสัมปชัญญะ จิตคือตัวรู้สึกรู้นึกรู้คิดไม่รู้จักดีจักชั่ว สติ เป็นเครื่องสติคือคุณชาติที่ระลึกคือความตั้งใจ ในเมื่อตั้งใจแล้วมีความรู้พร้อม ความรู้พร้อมนั้นเป็นลักษณะของสัมปชัญญะ สติกับสัมปชัญญะบวกกันเข้าเมื่อเกิดมีพลังแก่กล้าขึ้นแล้วกลายเป็นปัญญา เมื่อเกิดเป็นปัญญาแล้วก็เกิดภูมิความรู้ขึ้นมา ทีนี้ปัญญาภูมิความรู้นี่ เป็นเหตุให้เกิดวิชา ถ้าเกิดวิชาความรู้แจ้งเห็นจริงรู้ข้อเท็จจริงในความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงเรียกว่าวิชา อย่างในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเมื่อจิตอย่างรู้ถึงธรรมแล้วจักขุงอุตปาธิจักขุบังเกิดขึ้น ในเมื่อจักขุบังเกิดขึ้นญาณังอุทปาธิญาณอย่างรู้ก็เกิดขึ้น ในเมื่อญาณอย่างรู้เกิดขึ้นปัญญาอุทปาธิปัญญาก็เกิดขึ้น ทีนี้ปัญญาคือความรู้นี่มันไม่มีขอบเขตมันรู้มากๆทีนี้ความรู้ทันความรู้แจ้งเห็นจริงในความรู้นั้นตามข้อเท็จจริงเรียกว่าวิชา ในเมื่อวิชาบังเกิดขึ้นอาโลโกอุทปาธิจิตเกิดปีติ เกิดความสุข เกิดความเบิกบานอย่างเต็มที่แล้วก็เข้าไปสู่ความสงบอาโลโกอุทปาธิความสว่างไสวบังเกิดขึ้น อันนี้ตามหลักของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ปัญหาต่อไป ถ้าหากบวชใจทำแต่ความดีละความชั่ว อย่างนี้จะถึงนิพพานได้หรือไม่ ผู้ชายถ้าไม่ได้บวชพระเลยจะเป็นอย่างไร การทำความดีละชั่วทำดี เพียงแต่ละชั่วทำดี ชั่วดีนี่มันมีหลายขั้นตอน ความชั่ว ที่เราละด้วยตาละ